สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Kozmo ครับ ก็ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อนนะครับ มือเรามีคนแล้วก็มียานครับ แล้วก็ hand trap ครับแม็กซีอุระละแล้วก็มีชีนิวด้วย มือนี้จะ ถ้าเกิดเปลี่ยนยานตรงนี้เป็นยานใหญ่ครับ จะดีกว่านี้เยอะเลย แต่ว่า X Wing ก็พอไหวครับ เดี๋ยวเราดูโจ6ก็เขาเริ่มก่อนนะครับ ตอนนี้เขาลงเป็น aluber ครับ aluber จะ search ตอนนี้เราไม่ให้ search นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดพูดถึงจริง ๆ แล้วอ่ะ เราควรจะให้เขา search แบน fusion ขึ้นมาก่อนครับ แล้วค่อยไปโยนตอนเขาใช้แบน fusion จะได้ผลมากกว่านะ เพราะว่า แบน fusion มาติด once per turn ครับ ถ้าเราไปขัดตอนนั้นอ่ะเขาก็จะบอดไปเลย และถ้าเกิดตอนนี้ครับ ถ้าเกิดเราโยนตรงเนี้ย แล้วเขาถือแบน fusion อยู่บนมืออีกใบครับ อาจจะซวยได้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราขัดตัวนี้ปุ๊บ แล้วเขาเป็นแบน fusion อ่ะ เราก็ยังโยนแม็กซีได้ครับ เราก็ยังได้มือเพิ่มไว้แก้บอร์ด โอเค ก็เดี๋ยวตามนั้น นี่เก๋ครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับ แล้วก็ผ่านเลย ไม่เซตไม่อะไรด้วย ไม่รู้มือเขาถืออะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็น hand trap หรืออะไรก็ตาม ซึ่งไม่เกี่ยวกับเราครับ เพราะเรามีชีนิว โจเป็นใบสเปรย์จาก move zone ครับ ตรงนี้ครับ ไอ aluber 1,800ใช่ไหม เรามี Wicked Witch ครับ1,900ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราลงไปตีปุ๊บเนี่ย ถ้าเราอยากจะเรียก damage เพิ่มครับเราก็แปลงร่างเป็นยานต่อได้เลย แต่ว่า ถ้ายานลงไปตอนเนี้ย มันก็จะไม่ได้จิ้มหลังเขา ก็จะขาดทุนนิดหน่อยครับ ไม่ควรทำเพราะว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วครับ จ่าย1,000กันตายได้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเขาเกิดอะไรขึ้นเธอเขาเนี่ย เราก็ใช้เฟกแปลงเป็นยานได้อยู่ดี เพราะมัน speed 2ก็เดี๋ยวเซต2ใบครับ เป็นชีนิ้วกับใบสเปรย์นะครับ เธอดูเขามีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เขาจัดมายังไงนะ มือมันจะบอด ไม่เป็นไรครับเป็นทางของเรา เราก็ยังไม่จั่วคนมาช่วยตีนะครับ ตัวนี้จั่วเป็นกระป๋อง กระป๋องก็จะทำให้บอร์ดตาหน้าเรา แน่นขึ้น เราก็1,900เนี่ยครับตีครับค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็น2ครับลงกระป๋อง end phase เอฟเฟกกระป๋อง เปิด3ใบเหมือนเดิมครับ X Wing แล้วก็ Dark Lady เนี่ยครับ อย่างที่บอกครับ มันชอบ เอาใบที่เรามีแล้วขึ้นมาให้ครับ เพราะในกรณีนะถ้าเกิด เป็น Dark Lady หรือเป็นยานใหญ่ก็จะเก่งกว่านี้ เพราะว่า ไม่มีใบชุบนะครับ ก็เล่นตัว X Wing เนี่ยแหละ เขาเซต1ใบครับ แล้วก็ End Phase ครับ End Phase กระป๋องนะ โม่อีก3ใบครับ ตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นยานใหญ่นะ เพราะตรงนี้เราก็ ถ้าเกิดเป็นได้ตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเราก็ใช้ตัวนี้ชุบ Dark Lady ได้ ถ้าได้ยานใหญ่ก็เก่ง ถ้าเกิดได้เป็นฟาร์มเกิลก็ ตี otk ได้เลย ตัวนี้ได้เป็นยานใหญ่ครับ ค่อนข้างใช้ได้ครับ ตัวนี้ end phase ครับลืมไปหน่อยนะ มืดๆแล้วครับเริ่มง่วงได้ผิดเล่นถูก ก็จริงๆอ่ะ turn เขาอ่ะเราสามารถใช้เฟกของกระป๋องนะแปลงร่างเป็น X Wing เพื่อจิ้มใบหลังใน turn เขาได้เลยใบนี้จะ chain ไม่ได้ แต่ว่าช่างมันครับผิดพลาดได้เป็นเรื่องธรรมดา จะไปทานเซียครับ แล้วก็ battle เลยเราก็เอา วิเควิสตีไปก่อน แล้วก็เป็นกระป๋องครับแปลงร่าง แปลงเป็น X Wing เอฟเฟกต์ X Wing ครับจิ้มหลัง เขาเปิดไปใบนี้ Banishment ครับใบนี้บอกว่าชี้ Despia Monster หรือว่ามอน fusion เวล8ครับ ชุบมันขึ้นมาชุบเสร็จปุ๊บสั่ง fusion มอน8ดาว มอนเลเวล8หรือมากกว่าจาก deck โดยการใช้ มอนวัตถุดิบมอนวัตถุดิบครับจากฝั่งใครก็ได้นะก็คือฝั่งเขาตัวหนึ่งฝั่งเราตัวหนึ่งได้ ก็เดี๋ยวเราดูครับตอนนี้เขาชุบไป aluber ครับเรามีชี้นิ้วที่เราซ่อนเอาไว้นะเราก็ รีมูฟ aluber ครับไม่ให้เล่น ตอนนี้เขาเป็น วาราชิครับใบนี้ไม่ค่อยจะเจอนะครับเพราะว่า จริงๆมันควรอยู่ใน deck แหละแต่ว่าไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยได้โดนมากกว่า ก็ใบนี้บอกว่าใช้ปุ๊บ จะ negate effect ที่ ขยับการ์ดในหลุมครับแบบว่าเอาการ์ดในหลุมเข้า deck ไป move zone อะไรเงี้ยเขาก็จะใช้เพื่อ negate ชีนิวครับเพราะว่าเราจะ move การ์ดเขาไม่ได้ เขาก็ ใช้ปุ๊บ ชีนิวโดน negate นะครับพอรีมูฟการ์ดไม่ได้ เป็นไปนี้ชุบได้ต่อชุบไป aluber แล้วก็ fusion คู่กับยานของเราเลยนะ เป็นธาตุแสงก็เป็นตัวนี้ ถ้าเรากระดุกกระดิกเราจะโดนยิง600นะและ life เขาเลย 4,100 ตัวนี้ตีไปแล้ว ก็เต็มที่เราถ้าเกิดปกติครับ เราก็ แบบถ้าเป็น deck ธรรมดาเงี้ยเราก็สเปรย์เป็นยานยิงแล้วก็ตีก็ได้แค่ 3,000 เขาก็จะไม่ตายครับแต่ด้วยความที่เราเป็น deck Kozmo ครับ มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราได้เปรียบครับ deck นี้จะสามารถแบบว่า ตีย้ำไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะตายได้เลย เดี๋ยวเราดูครับจะยิง600ครับ เอฟเฟกต์แปลร่างเป็นยานใหญ่ แล้วก็เฟกครับยานใหญ่ยิง ตัวนี้ก็ตีครับ และเขาจะเหลือ 1,100นะแต่ว่าด้วยความที่ เราเป็นที่พยายามครับยังไงเราก็ต้องตีให้ตาย เรามีใบนี้ที่เราได้ตั้งแต่แรกครับสเปรย์มอนจาก move zone นะก็คือตัวนี้ ที่เรารีมูฟทิ้งไปเมื่อตะกี้ตอนที่แปลงร่างเป็นยาน ก็เดี๋ยวเปิดไพ่เลย ช่วยขึ้นมาครับ ตัวนี้เขาจะตายแน่นอนแล้วเพราะว่าเดี๋ยว 1,900 ตีเข้าไปเขาจะตายใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเขามีอะไรตุกติกมาเพื่อป้องกันชีวิตเขาเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ตัวนี้แปลงร่างเป็นยานไปตีซ้ำได้อีกทีหนึ่งก็คือเขาจะตายแทบจะ 100% เลย ไม่มีทางรอดไปได้ เอาเลยครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม อาจจะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเขามือไม่ค่อยดีด้วย แต่ว่าต่อให้เขามือดีครับ มือเราน่าจะดีกว่า น่าจะสู้ได้แบบไม่ลำบากเท่าไหร่นักก็ Kozmo มันก็ดีอย่างตรงที่มันเป็น deck ที่แบบถ้าเกิดเข้าจังหวะเราแล้วครับ เราก็จะตีย้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตายเลย ก็เป็น deck ที่ ค่อนข้างชัวร์ครับ ถ้าเกิดจะ ปิด OTK เขา ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่าครับผม เดี๋ยวไปดู deck เหมือนเดิมนะครับ